2KP TV.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมาลองซ่อมตู้เย็นเองนะครับสำหรับตู้เย็นรุ่น2ประตูนะครับอาการก็คือความเย็นเนี่ยมันไม่ลงล่างนะครับมันไม่ลงชั้นล่างความเย็นด้านล่างเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่มีความเย็นไม่ลงมาเลยแต่ว่าชั้นบนเนี่ยฉ่ำปกตินะครับมีน้ำแข็งมีอะไรเกาะเต็มอยู่นะฮะ ตู้เย็นของผมนี่จะเป็นรุ่น ยี่ห้อนี่นะครับ Toshiba นะครับรุ่น GR-T41KBZ นะฮะ จะเป็นรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นอาการเบสิกของตู้เย็นที่เป็นรุ่น2ประตูโดยทั่วไปนะฮะเดี๋ยวผมลองดูเลยดีกว่าว่ามันปัญหามันเกิดมาจากอะไรนะคือถ้าพอแก้ไขเองได้ก็ถ้าจบได้ง่ายก็ดีนะครับแต่เบื้องต้นเขาบอกว่าง่ายๆก่อนเลยก็คือการถอดปลั๊กครับถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่นะครับก็อาจจะหายเลยก็มีแต่ว่าของผมเดาเอาว่ามันน่าจะมีน้ำแข็งไปอุดตันช่องลมนะครับช่องลมที่มันจะลงไปด้านล่างนะฮะเพราะว่าผมเอามืออังดูแล้วมันไม่มีลมเย็นไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับผมก็เลยเดาเอาว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุมันน่าจะมาจากตรงนี้มากกว่านะครับทีนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็คืออย่างเดียวเองนะก็คือไขควงยาว ปากแฉกนะฮะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ขันน็อตอะไรออกมาได้เลยนะครับอันนี้ผมขันออกมาแล้วนะครับ ถอดแผงออกมาเลยนะครับตรงนี้มันจะมีสายไฟนะครับสายไฟเป็นวงจรต่างๆนะครับผมก็ ถอดสวิตช์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับพัดลมเนี่ยผมลองเทสดูแล้วพัดลมใช้ได้หมุนปกตินะฮะลมหมุนปกติโอเคแล้วเอาแผงออกมาเลย ทีนี้เรามาดูภายในช่องฟิตนะครับอันนี้จะเป็นช่องฟรีซนะลักษณะมันก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือมีแผงคอยนะครับปัญหาที่ผมเดาเอาคือเนี่ยมันจะมีช่องตรงเนี้ยนี่นะฮะถ้าเอามือผมลองเอามือจับดู มันจะมีเหมือนน้ำแข็งนะฮะเหมือนมีน้ำแข็งเกาะอยู่ โอเค จับได้นะครับจับ รู้สึกเลยว่ามีน้ำแข็งแบบอุดตันท่อเดินระหว่างชั้นบนไปชั้นล่างนะฮะทีนี้ต้องระวังดีๆนะฮะไอ้ตรงคอยเขาเรียกอะไรแผงคอยตรงเนี้ยมันโลหะมันค่อนข้างคมนะฮะผมโดนมาแล้ว <laughs> เอื้อมเข้าไปยังไม่ทันได้ระวังตัวบาดมือแล้วนะฮะอันนี้ต้องระวังดีๆนี่ โอเคนะครับปัญหาก็มีประมาณนี้ทีนี้วิธีการแก้ไขนะครับในช่อง YouTube เนี่ยมีรีวิวกันเยอะแยะเลยนะอยู่ที่ว่าเราจะมาลองทำดูเองบ้างละโอเควิธีการก็คือวิธีหนึ่งเขาบอกว่าใช้น้ำร้อนนี่แหละน้ำร้อนเนี่ยมาราดลงตามช่องแนวนี้เลยก็คือละลายน้ำแข็งออกนะครับ ละลายน้ำแข็งออกช่องตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเรามาลงมือกันเลยครับ นี่นะครับน้ำร้อนก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็จะราดลงไปเลยนะฮะราดลงไปเลย นี่นะฮะราดลงไปได้เลยนะครับเอาน้ำร้อนนี่แหละราดลงไปเลย ระหว่างที่ราดลงไปแล้วนะครับผมจะลองเอามือ <laughs> จะมีความร้อนขึ้นมานะฮะ ลองเอามือ น้ำแข็งมันเริ่มจะละลายแล้ว โอเครู้สึกได้เลยนะฮะ นี่มันมีน้ำแข็งอุดช่องจริงๆด้วยถ้าเป็นสาเหตุนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ไม่ใหญ่ โอเคครับทีนี้เราก็รอเวลานะครับให้เวลาน้ำแข็งของเราเนี่ยมันละลายแล้วก็มาดูผล ต่อไปกันนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือเราทิ้งระยะไว้สักพักหนึ่งละน้ำแข็งก็มันก็ละลายไม่หมดนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่ามันช่องลมเนี่ยมันก็น่าจะความเย็นมันน่าจะยังพอไปได้เดี๋ยวเรามาเทสดูก่อนว่าปัญหาที่พบเนี่ยมันแก้ไขได้แล้วตรงจุดหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวลองประกอบดูก่อนนะครับ ลองต่อสายไฟดูก่อนนะ เดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กไฟดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ พัดลมดังนะครับได้ยินเสียงพัดลม ทำงาน พัดลมทำงานปกติแล้ว มีไอเย็นออกมาแล้วนะครับทีนี้มาดูชั้นล่าง เดี๋ยวผมปรับปุ่ม อันนี้นิดนึง Quick please โอเคเดี๋ยวลองปิด โอเคครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับปัญหาอาการของตู้เย็น 2 ประตูที่ความเย็นไม่ลงล่างนะครับ แก้โดยการแค่เอาน้ำร้อนราดเพื่อให้น้ำแข็งระหว่างช่องลมที่จากด้านบนลงมาด้านล่างให้มันละลายเพื่อเปิดช่องแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่มันไม่ได้ยากเกินไปนะ เพื่อนๆสามารถทำได้เองโดยที่ยังไม่ต้องไปถึงมือช่างก็ได้นะฮะ อันนี้สำหรับปัญหาแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าปัญหาที่มันรุนแรงกว่านี้ก็ควรจะให้ช่างที่มีประสบการณ์มาช่วยดูให้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวการซ่อมแบบบ้านๆนะแบบ DIY มากๆเลย ซึ่งผมก็ความรู้ช่างก็มีแค่นิดเดียวแค่นั้นเองนะฮะ ก็แค่เห็นยูทูบเบอร์ที่เขารีวิวให้ดูแล้วก็เราก็อยากจะทำตามบ้างเผื่อฟลุกทำได้ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่สามารถทำได้จริงนะฮะ แล้วก็หายจริงด้วยได้ผลจริง โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับฝากผลงานของหลายๆคลิปไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ